นี่เป็นกระชังปลาคุณตาแหวงนะคะ หาปลามาได้ก็จะไปเก็บไว้ในกระชังนี้
คือพ่อเขาเป็นคนที่หาปลาเก่งมากว้าย
โอ้โห
ว่าอยากกินเด้เนาะปลาปลา
โอ้ปลาช่อนมันเป็นแผลแล้วเนี่ยจะเอาออกมากินอยู่เนี่ย
ปลา เอามา
ปลาที่หามาได้
ใจ
พอจะได้อยู่บ่
ฮะ
พอจะได้อยู่บ่
จะไปไหน
หมายว่าไง
พอจะไปเมืองเขาไถนา
อ๋อเหรอเอาก็แล้วแต่ก็
เตรียมของให้พ่อแหวงเรียบร้อยนะคะ วันนี้พ่อแหวงเขาจะโชว์ฝีมือ ต้มยำปลาช่อนใส่ฟัก <laughs> ลูกชายเขาอยากกิน ดูลูกชายนั่งรอกินนะคะ
หิว
<laughs>
บอกว่า แม่ว่า แกงให้ลูกชายกินโลดแกงให้ลูกชายกินเนี่ยเด้อว่าซั่น
อ๋อยายทองนาคสั่งไว้
เออ
ว่าให้แกงให้ลูกชายกิน ทีนี้ก็ปรุงรสแล้วนะคะ พ่อก็ใส่ฟักลงไปก่อน พ่อใส่พริกเยอะมากเลยเนี่ย ผู้ชายทำกับข้าวนี่เขาจะรสจัดมือหนักนะ <laughs> สดน้ำได้บ่น้อบัดนี้บักพริกแดงปานนี้
เออได้ดอกอันนี้มันบ่มัน
ไม่ค่อยเผ็ดเนาะ น้ำปลาร้าป่ะ
ปลามา
น้ำปลาร้านี่อยู่นี่
นี่
น้ำปลาร้าแม่ทองนาคตัวนี้ น้ำปลาร้าแม่ทองนาค บอกแล้วบ้านนี้ก็ทำกับข้าวเก่ง ถึงเพชรไม่อยู่ พ่อก็สามารถ ทำกับข้าวเลี้ยงลูก
บ่เฮ็ดเบิดติ
บ่เฮ็ดเมิดพ่อ คุณพ่อว่าไง
อ๋อก็บ่เห็นเบิดก็บ่เห็นแล้ว แต่ตรงหัวนี่ก็พอแน่
<laughs> หัวใหญ่มาก กลัวมันจะเปื่อยถ้าเกิดว่าเราอยากจะกินเราก็ค่อยเติมเอาอุ่นแล้วก็เติมปลาเอา
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยดูหัวปลาพ่อแหวงดูเนื้อ ปลาช่อนตัวนี้ตัวใหญ่มาก
เดี๋ยว ได้ซิมเบิ่งบ่ล่ะ
ซิมแล้วค่ะอร่อยอร่อยอร่อยนัวนัว
แซ่บบ่
นัวแซ่บมากพ่อทำอาหารแบบไม่ต้องชิมอ่ะ นี่คือไม่ชิมนะพ่อก็ตักตามความรู้สึกของเขาเลยนะ ตักตามประสบการณ์80 ปีที่อยู่บนโลกใบนี้ <laughs> อร่อยมากเนาะคือเผ็ดพอดีเมื่อกี้ชิมละเผ็ดพอดีแล้วก็นัวน้ำปลาร้าคุณแม่
อร่อยมาก
ที่พี่เพชรเขาทำไว้ให้แล้วก็
แซ่บ
ได้แจ่วเขาเรียกว่าน้ำพริกปลาดุกเนาะ น้ำพริกปลาดุกฝีมือรัชนี เป็นไงบ้างคะ
แซ่บแซ่บแซ่บ เลือดรส
เลิศรสเลยใช่ไหม
เลือดรส แซ่บครับไม่เคยได้กินข้าวเยอะๆอย่างนี้
ตอนเช้าๆก็จะมีวิทยุเสียงตามสาย
เป็นธรรมชาติของต่างจังหวัดเขาอะนะ ก็จะได้ยินเสียงแลบๆมาบ้างนะครับข่าวสารบ้านเมืองก็ว่ากันไปนะฮะ
ก็คนเข้าสวนน่ะเนาะ พริกแดงหมดเลยอ่ะ
กำลังสุก
เออสุกมากเลยอ่ะ
คือไม่มีคนมาอยู่พักใหญ่พริกสุกหมดเลย
คุณกำภูไม่ได้มาสวนกี่วันแล้วคะ
2 สัปดาห์
2 สัปดาห์นี่พริกสุกเลยนะ
ใช่ครับ2 สัปดาห์เราไม่ได้มา คิดถึงมากมาย
คิดถึงใครคะ
คิดถึงต้นไม้ใบหญ้า คิดถึงพ่อแหวง คิดถึงสวนผักที่เราทำไว้
ขอดูหน้าคนคิดถึงหน่อย
คน
คิดถึง
เดียวที่คิดถึง
คิดถึงมากเลยใช่ไหม
ป่านนี้ใจเธอคิดอะไร
เสียงคุณไม่มีพลังเลยรู้ป่ะ
คิดถึงฉันหรือเปล่า ว่านอนหนาวหัวใจ เหงาเกินคำบรรยาย
เรือก็จมอีกแล้ว ขยันจมจังเรือเนี่ย พอยังอ่ะ
พอละมั้ง
อ่ะ ไหนบอกจะให้รอกันไกล
อ้าว
ไอ้เราก็ไปเอากรรไกรมา
ใจร้อนนิดหน่อยใจร้อน
อ๋อหิวอ่ะเนี่ย
กำลังกรอบเลยคุณรัชนี
พอไหมพี่จะเอากี่จาน
ก็ รัชนีจานหนึ่งพ่อจานหนึ่งก็ได้
โอ้ย
กำลังกรอบเลยคืองามมากแต่อันไหนต้นเล็กอย่าเพิ่ง
ต้นเล็กมันไม่
เอาเนี่ย
เหนียวดีนะ
เอาไม่เหนียวเอาต้นใหญ่ต้นเล็กก็เอาไว้กินวันหลังไม่ใช่ว่าเก็บวันเดียวหมดแล้วว่าไม่มีกินไม่ใช่แบบนั้น
โอ้โหห่วงด้วย
มันต้องรู้จักการเก็บผักที่สามารถให้เราเก็บได้ทุกเช้าอ่ะ รุ่นนี้เก็บเช้านี้รุ่นนี้เก็บเช้านี้ การเก็บผักต้องแบบนั้น
งั้นก็ต้องเก็บต้นใหญ่ก่อนถูกไหม
ถูกต้อง
เนี่ยต้นใหญ่มันจะแก่แล้ว
ถูกต้อง แล้วต้นเล็กเราเอาไว้ให้มันโตในวันถัดไป
อ๋อ
เราก็จะสามารถเก็บผักจากแปลงเนี่ยได้ทุกวันไม่ใช่รื้อแปลงใหม่ทุกครั้งที่เก็บอันเนี้ยไม่ถูกต้อง
ดูสภาพคุณกำภูอยู่บ้านนะคะ <laughs> แต่งเนื้อแต่งตัว <laughs> มันยังไงคะ <laughs>
ไม่ได้เอากางเกงขาสั้นมาสักตัว
ไม่มีกางเกงขาสั้น
ใช่
อ้าวแต่ขานี่สั้นใช่ไหม
ก็เลย ขาสั้นเอาแต่
อ่ะลองเหน็บเตี่ยวดิเหน็บเตี่ยวแบบ
ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าไอ้ ผ้าขาวม้าเนี่ย ก็ ใช้อย่างเงี้ยตั้งแต่เป็นเด็กแล้วนะ
ไม่มีกางเกงขาสั้นทำไงดีล่ะทีเนี้ย เดี๋ยวหาใครไปตลาดฝากซื้อสักสองตัว
ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอย่างนี้แหละ ใหม่ๆเด้นี่
เดี๋ยว
ผ้าขาวม้าใหม่ๆ
ผ้าขาวม้าสีชมพูอ่องต่องอย่าให้หลุดได้อายเด้อ <laughs> อันนี้ยังไงคะ ยางรถยนต์ต้นไม้
เตรียมมาปลูก สะระแหน่ ผักสวนครัว
อ๋อ ยางรถยนต์เก่า
ใช่
ก็คือจะใช้วิธีปลูกในยางรถยนต์และ ที่ดินเยอะแยะทำไมไม่ปลูกอ่ะ
คือพวกผักสวนครัวมันแปลก มันชอบเกิดบนกระมังแตกยางรถยนต์ เพราะว่า
อืม
มันคุ
คุมความชื้นได้
มธาตุดินได้
ใช่อาหารดิน
<coughs> ดินอย่างเงี้ย ถ้าเราดินแบบเนี้ยถ้าเราลงทั่วไปเนี่ยฝนตกสองครั้ง
มันชะใช่ไหม
มันกระจาย
อ๋อก็เลยจะ
ถ้ามันอยู่ในยางรถยนต์มันก็อยู่ได้นาน
ใช้ยางรถยนต์ อืม ส่วนพ่อแหวงก็ให้อาหารไก่นะคะ
ไก่มันก็มา
นี่ไก่เราหมดเหรอพ่อ
ถ้าเศร้าโพด มันบ่อยู่พุ่น
อ๋อมันอยู่ท้ายสวนนะปกติ
เออ
แต่ว่า
มันบ่อยู่มันแจ้งมาแล้วมันมาเลยมันบินออกคอกมา
อ๋อบินออกจากคอกเลยไม่ต้องไปเปิดประตูเลย
เปิดไปเปิดแล้วแต่ว่ามันเปิด
บินมาเลยมันก็รู้ว่าที่นี่มีอาหารเนี่ย
มันบ่มีมันก็มา
อ๋ออ่ะก็มันคงไม่ เหงาอ่ะอยู่เนี่ยมีพ่อเป็นเพื่อน
มันอยู่ในห้องใหม่น่ะมันก็เลย
อ๋อมันมีต้นไม้มาอยู่ใต้ร่มไม้พ่อบอก